Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like
สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับฟังการแบ่งปันพระวาจาของพระเจ้าอยู่นะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 4 ในเทศกาลธรรมดาปีC วันนี้เราจะได้ฟังว่าพระเจ้าอยากบอกอะไรกับเราบ้าง และเราจะมีแนวทางพัฒนาและปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นได้อย่างไร เราจะเริ่มต้นด้วยการรับฟังพระวาจาของพระเจ้าพร้อมๆกัน พระเจ้าสถิตกับท่าน บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา เวลานั้นพระเยซูเจ้าทรงเริ่มตรัสว่า ในวันนี้ข้อความจากพระคัมภีร์ที่ท่านได้ยินกับหูอยู่นี้เป็นความจริงแล้ว ทุกคนสรรเสริญพระองค์และต่างประหลาดใจในถ้อยคำน่าฟังที่พระองค์ตรัส เขากล่าวกันว่า นี่เป็นลูกของโจเซฟมิใช่หรือ พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า ท่านคงจะกล่าวคำเพิงเพยนี้แก่เราเป็นแน่ว่า หมอเอ๋ย จงรักษาตนเองเถิด สิ่งที่พวกเราได้ยินว่าเกิดขึ้นที่เมืองกาเปอรนาอุมนั้น ท่านจงทำที่นี่ในบ้านเมืองของท่านด้วยเถิด แล้วพระองค์ทรงเสริมอีกว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ไม่มีประกาศกคนใดได้รับการต้อนรับอย่างดีในบ้านเมืองของตน เราบอกความจริงอีกว่า ในสมัยประกาศกเอลียา เมื่อฝนไม่ตกเป็นเวลา3 ปี 6 เดือน และเกิดอดอยากครั้งใหญ่ทั่วแผ่นดิน มีหญิงม่ายหลายคนในอิสราเอล แต่พระเจ้ามิได้ทรงส่งประกาศกเอลียาไปหาหญิงม่ายเหล่านั้น นอกจากหญิงม่ายที่เมืองเซราฟัตในเขตเมืองไซดอน ในประกาศกเอลิชา มีคนโรคเรื้อนหลายคนในอิสราเอล แต่ไม่มีใครได้รับการรักษาให้หายจากโรค นอกจากนาอามานชาวซีเรียเท่านั้น เมื่อทุกคนที่อยู่ในศาลาธรรมได้ยินเช่นนี้ ทุกคนโกรธเคืองยิ่งนัก จึงลุกขึ้นขับไล่พระองค์ออกไปจากเมือง นำไปที่หน้าผาของเนินเขาที่เมืองตั้งอยู่ ตั้งใจจะผลักพระองค์ลงไป แต่พระองค์ทรงดำเนินฝ่ากลุ่มคนเหล่านั้น แล้วเสด็จจากไป พระวาจาของพระเจ้า พี่น้องที่รัก บรรยากาศที่ พวกเราได้ฟังในพระวรสารวันนี้ อยู่ในเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว ที่พระเยซูเจ้ากลับมาที่เมืองนาซาเรตแคว้นกาลิลี บ้านเกิดที่พระองค์ทรงเจริญวัย และก็เป็นธรรมดา ที่พระองค์ขณะนั้นกำลังโด่งดัง เพราะกิตติศัพท์ของพระองค์เลื่องลือไปทั่วแว่นแคว้นนั้น พระองค์ย่อมมีแฟนคลับ ติดตามฟังอยู่มากมาย ดังนั้น ผู้ดูแลศาลาธรรม ที่เมืองนาซาเรต จึงถือโอกาสได้เชิญพระองค์เข้ามาพบปะ และให้ข้อคิดเทศนาที่ศาลาธรรมของตนเอง เมื่ออ่านม้วนหนังสือจากประกาศกอิสยาห์เสร็จ กลุ่มที่อิจฉาบางคน ที่อยู่ที่นั่น จึงได้พูดค่อนแคะพระองค์ ติติงพระองค์ว่าอ้าวนี่เป็นลูกของโจเซฟไม่ใช่หรือ จะมีอะไรดีๆจากเขาล่ะ ก็งั้นๆแหละ จึงเป็นที่มาของการปะทะคารมความคิด เกิดขึ้นตามที่ท่านได้ฟังไปแล้ว ทีนี้มาดูคำสอนจากพระวาจาของพระเจ้าประจำสัปดาห์นี้ ต้องการบอกอะไรกับเราบ้าง มีสองประการ ประการแรก หนังสือประกาศกเยเรมี บทที่1ข้อ5ที่ว่า ก่อนที่พระเจ้าจะปั้นเราในครรภ์มารดา พระองค์ก็รู้จักเราแล้ว ก่อนที่เราจะเกิดมา พระองค์ก็ได้กำหนดเรากระทำพันธกิจแห่งความดี ความรักอันศักดิ์สิทธิ์แล้ว ฉะนั้น เราแต่ละคน อย่าได้ลำพองตัว อย่าคิดว่าชีวิตนี้เป็นของของเรา ซึ่งเราจะเป็นอย่างไร อยู่อย่างไร คิดอะไรก็ได้ ไม่ใช่ เพราะชีวิตเป็นของพระองค์ ประการที่สองคำสั่งสอนของนักบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ฉบับที่1บทที่13ซึ่งถือว่า เป็นบทจดหมายที่มีชื่อเสียงมากที่สุดและเป็นอมตะที่สุดของคำสอนชิ้นหนึ่ง ที่ท่านนักบุญเปาโลได้เขียนเอาไว้ คือท่านสอนในเรื่องของความรัก โดยท่านนักบุญเปาโลนั้น ได้ให้คุณสมบัติของความรักว่า ความรัก จะต้องมี6ประการนี้ คือ 1. ความรักย่อมอดทน 2. ความรักย่อมมีใจเอื้อเฟื้อ 3. ความรักให้อภัยทุกอย่าง 4. ความรักต้องร่วมยินดีในความถูกต้อง 5. ความรักเชื่อทุกอย่าง และ 6. ความรักหวังทุกอย่าง นอกจากนั้น ในทางตรงข้าม คือไม่ ความรักไม่เป็นอะไร ความรักนั้นไม่เป็นอย่าง8ประการนี้ คือ 1. ไม่อิจฉา 2. ไม่โอ้อวดตนเอง 3. ไม่จองหอง 4. ไม่หยาบคาย 5. ไม่เห็นแก่ตัว 6. ไม่ฉุนเฉียว 7. ไม่จดจำความผิดที่ได้รับ 8. ไม่ยินดีในความชั่ว ทีนี้เรามาดูว่า สภาพชีวิตที่แท้จริงของเราเนี่ยวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง วิเคราะห์ดูสภาพของเราอยู่2ประการ ประการแรก เรากำลังถูกหลอกจากโฆษณาชวนเชื่อที่ว่าชีวิตของเราใช้ซะ นี่ถือว่าไม่ใช่การโฆษณาประชาสัมพันธ์นะ แต่เป็นการโฆษณาชวนเชื่อของนักการตลาด ที่ฉลาดคิดกว่า ให้เรา บริโภคสินค้าและบริการของเขา มากไปกว่านั้นพี่น้อง ประโยคนี้ ทำให้เรา บริโภคชีวิตของเราเอง ดูเผินๆแล้ว คล้ายกับคำปรัชญาชีวิตที่เท่ๆของบุปผาชน แต่ความจริงแล้วคิดลึกๆลงไปอีกเนี่ย เราจะเห็นว่า มันเป็นวิถีของคนที่ไม่มีอนาคต วิถีของคนที่ไม่มีความหวังมากกว่า หรือเป็นแนวประชดชีวิต เช่นว่า ชีวิตนี้เป็นของเรา เรากำหนดเอง อยากทำอะไรก็ทำ อยากกินอะไรก็กิน เกิดมาทั้งที มีชาติเดียว จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ พี่น้อง เราเป็นลูกที่มีพ่อมีแม่นะ เรามีวัฒนธรรมที่ดีงามนะ เราเป็นคนที่มีความหวังและมีอนาคต เราเชื่อคำพูดนี้ไหม ว่า ชีวิตนี้เป็นของเรา ใช้ซะ ชีวิตนี้ไม่ใช่ของเรา ดังนั้น เราต้องใช้ชีวิตให้ศักดิ์สิทธิ์ ใช้ชีวิตให้มีคุณค่าและความหมายให้ดีที่สุดของแต่ละวัน ประการที่สอง สภาพที่แท้จริงของเราวันนี้ มีคนก็พูดกันว่า เมื่อพูดถึงความรัก เหมือนกับพูดถึงผี เพราะแทบทุกคนพูดถึงมัน แต่ไม่มีใครได้เห็นจริงๆจังๆสักที คำสอนของนักบุญเปาโลในเรื่องความรักวันนี้ ชัดเจนมาก คุณพ่อจะไม่ขยายหรืออธิบายซ้ำ ให้ย้อนกลับไปฟังได้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อ พวกเราจะได้นำไปปฏิบัติในชีวิตของเรา แล้วเราจะพบกับความรักที่แท้จริงสักที พี่น้อง เรามีแนวทางที่จะพัฒนาปรับปรุงชีวิตของเราให้ดีขึ้นอย่างไรล่ะ ขอเสนอ2ข้อ ข้อแรก ให้เราขอบคุณพระเจ้าทุกวัน ที่พระองค์สร้างเรามา ประทานลมหายใจให้กับเรา นอกจากพระองค์สร้างเราแล้ว พระองค์ยังเลือกเรา ให้เป็นคนดี ให้ปฏิบัติพันธกิจที่ศักดิ์สิทธิ์ และมีคุณค่าต่อผู้อื่นด้วย ข้อ 2 ให้เรานั้น จงอดทน จงเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จงให้อภัย แก่คนที่อยู่ข้างกายเรา อยู่ใกล้ชิดเราในครอบครัว อย่าได้ฉุนเฉียว อย่าได้จดจำความผิด อย่าได้อวดเก่งใส่กันและกันเลย พี่น้องขอให้พระเจ้าสถิตกับท่านเพื่อป้องกัน อยู่ในตัวท่านเพื่อคุ้มครอง อยู่ข้างหน้าท่านเพื่อนำทาง อยู่ข้างหลังท่านเพื่อเฝ้าพิทักษ์ อยู่เหนือท่านเพื่อประทานพระพร เดชะพระนาม พระบิดา และพระบุตร และพระจิต อาเมน จากคุณพ่อชวริตสาสาย